สวัสดียามเช้าครับผม เช้านี้นะครับทริปสายปั่นก็ออกปั่นเช่นเดิมครับผม เดี๋ยววันนี้ตามผมมาครับผมว่าวันนี้เราจะไปเล่นที่ไหนครับ ตามผมไปครับ การเดินทางสำหรับเช้าวันนี้ก็เริ่มต้นขึ้นครับผม ตามผมมาครับ หลังจากเมื่อวานเราซื้ออุปกรณ์จักรยานนะครับ สเต็มมาเปลี่ยน เนื่องจากของเดิม-17นะครับ เปลี่ยนเป็น-25ครับผม การปั่นก็ทำให้ smooth ขึ้นครับผม เดี๋ยวตามผมมาครับว่าวันนี้ผมจะเข้าป่าตรงไหนครับ นี่ครับผมเส้นทางสายใหม่ที่เราเข้ามา ไม่เคยมานะครับ ก็สวยงามครับผม คดเคี้ยวตามถนนหนทางไปเรื่อยครับ ก็ผ่านมาได้สักครู่ครับผม เจอฝูงไฮยีน่า เอ้ยไม่ใช่ เจอฝูงหมาไร่ครับ ไปกันต่อครับผม ถนนสายนี้ก็ผ่านโรงเรียนแม่น้ำคูครับผม เป็นถนนสายที่ผมไม่ค่อยได้มาครับ เขาบอกว่าการศึกษาของไทยเข้าถึงทุกที่จริงๆครับ ขนาดอยู่ในป่าก็ยังมีโรงเรียนครับผม นี่ก็มีเนิน 5% ให้ได้ดันเหมือนกันครับ บริเวณนี้ก็เนิน 5% ยาวๆเลยครับผม เมื่อออกจากป่าแล้วเราก็ปั่นจักรยานเข้าสู่เขตอภัยทานครับผม เดี๋ยวเราไปพักอิริยาบถณร้านกาแฟที่เดิมนะครับ ตามผมไปครับ ร้านกาแฟที่ว่าก็อยู่ในวัดละหารไร่ครับผม นี่ไงครับเราก็มาถึงที่หมายที่เราตั้งใจไว้เหมือนทุกวันครับผม เดี๋ยวพักอิริยาบถตรงนี้สักครู่ใหญ่ๆนะครับ เราก็เดินทางกลับ เช่นเคยครับผมเราก็สั่งอเมริกาโน่เย็นไม่หวานมานั่งดื่มครับ ผมก็จะใช้เวลาพักอิริยาบถอยู่ตรงนี้สักครู่ใหญ่ๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเดินทางกลับครับผม
Everybody put your hands in the air.
ได้เวลาเราก็เดินทางกลับสู่ที่พัก วันนี้อาจจะกลับเร็วหน่อยนะครับผม เนื่องจากว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ มองดูสถานการณ์แล้วนะครับ ไม่น่ารอดนะครับ น่าจะเปียกฝนกลางทางครับผม นี่ก็คืออนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ สำหรับทริปสายปั่นวันนี้ก็คงจะสิ้นสุดการเดินทางแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ